และที่เขาบอกว่าเกษตรอินทรีย์ถ้าทำเกษตรอินทรีย์มันมักแพงอันนี้จริงไหมคะ
มันมักแพง ไม่อ่า
ใช่
ต้นทุนอะไรอย่างเงี้ย
ต้นทุนต่าง
เอ่อ ต้นทุน ก็ถ้าเราผลิตทั้งหมดมันก็ไม่แพงหรอก แต่ว่ามันไปแพงเหมือนค่าแรงอะค่ะ
อืม
ๆอ่า
คือมันต้องใช้แรงงานหมดเลย
ใช่ ๆ
ค่ะ
อย่างเช่น เราทำนา สาม ไร่
ถอนหญ้า <chuckles>
คนอื่นเขาใช้ยาฉีด แต่เรา
เรา
อ๋อ
ลงไปถอน
ถอนหญ้า
ถ้าเราถอนไม่ไหว เราก็ต้องไปจ้างคนอื่นช่วยถอนปรากฏ
อ๋อ
อ๋อ
ว่าค่าจ้างค่าถอนเนี่ยมันแพงมากเลย
อืมแต่ความต่างมัน
ค่ะ
อืม
อยู่ตรงที่ว่ามันยั่งยืน
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือแรก
ยั่งยืนและปลอดภัย
ๆ มันอาจจะมีต้นทุนตรงนี้แต่
ใช่
ใช่
ว่าแปลงเราไม่เสีย สุขภาพเราไม่เสีย
อืม
ใช่ครับ
แล้วมันยืนยาว
ถูกต้อง
โอ้โฮนี่
อืม
แต่เวลาเราขายผักนะ ถ้าไปเทียบกับตลาดนัดทั่วไปอะ
อา
เขา ข ขายกำนิดเดียว ราคาก็ สิบ บาท แต่เวลามาเทียบกับของเราอะ ของเราราคาถูกกว่าเขาอีก
ไม่ได้แพง ใช่ ไม่ได้แพง
ทั้งๆที่ของเราเป็นผลผลิตเกษตรอินทรีย์เนาะ
อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าจริง
ใช่
ๆ มันมาหลายต่อ
อ๋
อ๋อ
เวลาพ่อค้าแม่ค้าที่เขาซื้อมาเนี่ย
อ อืม
เขาซื้อมาจากหลายต่อค่ะ กว่า
อืม
ค่ะ
จะถึงตัวเขา เขาก็ต้องมานั่งแบ่งขายใน
ครับ
ใช่ๆ
ราคาที่แพง
อืม
เออแล้วก็เป็นเคมีด้วย
อืม
ค่ะ
อ๋อ
แล้วพอมาดูของเรา เฮ้ย เราขายไม่แพง
ไม่แพง
เออ
เลยนะ
ไม่แพง
เพราะเราปลูกเอง
เออ
อืม
ขายเอง กิน
ใช่
ใช่ค่ะ
เองด้วย
เป็นหลักใช่ครับ
อืม
ค่ะ
ใช่